อ๋อ แต่พอมาถึงยุคหลังๆ อย่างรามายณะหรือมหาภารตะ ภาพมันเปลี่ยนไปเยอะเลยนี่คะ จากราชรถกลายเป็นเหมือนยานวิเศษ
ถูกต้องครับ ในมหากาพย์ยุคหลังๆ เนี่ย วิมานะถูกบรรยายให้เหนือจริงขึ้นไปอีก คือกลายเป็นยานที่เคลื่อนที่ได้เองด้วยอำนาจวิเศษไปเลย ไม่ใช่กลไกแล้ว
อย่างเช่น
ตัวอย่างชัดๆก็ บุษบกวิมานไงครับ ที่ทศกัณฐ์ใช้ แล้วพระรามได้มาทีหลัง
อ๋อ ค่ะค่ะจำได้
ครับ ในนั้นบรรยายว่าเคลื่อนที่ตามใจนึกเลย เร็วเท่าความคิด ยืดได้หดได้ เป็นเหมือนเอ่อวังลอยฟ้าประดับเพชรพลอยเลย ไม่ใช่ยานที่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์แบบที่เราเข้าใจกันทุกวันนี้
แสดงว่าไอ้ที่ว่าเร็วเท่าความคิด ยืดหดได้เนี่ย มันเป็นกลวิธีทางวรรณกรรม เพื่อจะสื่อถึงอำนาจ ความยิ่งใหญ่อะไรแบบนี้มากกว่าจะเป็นสเปคทางเทคนิคจริง ๆ
ใช่เลยครับ นักวิชาการส่วนใหญ่มองแบบนั้นเลย คือเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจเทพ ความดีงาม